ค่ะ ทุกๆคนวันนี้สุกัญญาพาครอบครัวแล้วนะคะ ทุกคนก็ทราบดีว่าตอนนี้สุกัญญาอยู่ที่ประเทศเยอรมันเนาะมาเยี่ยมแฟนอยู่ ก็ไม่สามารถที่จะไปถ่ายทำวิดีโอข้างนอกได้ กลัวทั้งตำรวจกลัวทั้ง โควิดนะคะ ก็เลยพาครอบครัววันนี้จะพาทำต้มยำ กับเครื่องต้มยำสำเร็จนะคะ เพราะ เราก็พอหาซื้อได้ค่ะ เดินไปสักกิโลสองกิโลค่ะ ร้านขายอาหารเอเชียเนาะ แต่สุกัญญา ลองใช้ ครั้งแรกค่ะ ลองใช้ เครื่องต้มยำแบบสำเร็จนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก็สุกัญญาก็จะใช้มะเขือเทศ แล้วก็เพิ่มกระเทียมพริก แล้วก็ หอมหัวใหญ่ พริกนี้ค่ะ แล้วก็พริกนี้ก็ เอามาจากบ้านเหลือแค่นี้ค่ะ แล้วก็ อาหารทะเลก็คือกุ้งกับปลานะคะ น่าจะเป็นปลาดอรี่ แล้วก็เห็ดค่ะ แฟนเป็นคนซื้อมาให้ อยากกิน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ สุกัญญาก็จะเริ่มใส่ พริก กับ มะเขือเทศลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วย กระเทียม หอมหัวใหญ่ เราใช้อุปกรณ์ที่เราใช้วัตถุดิบที่เรามีอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น เครื่องต้มยำ เครื่องต้มยำ อันนี้สุ สุกัญญาก็ลองซื้อมาทำดูเป็นครั้งแรกค่ะ ดูว่ามันจะอร่อยแค่ไหน พริกอันนี้มันเป็นพริกแห้งค่ะ สุกัญญาก็เลยใส่ไปทั้งลูกเลย ถ้าทอดแล้วมาใส่นี้ก็จะ work มากเลยค่ะ ก็ ใส่เห็ดเนาะ ที่นี่เขาก็จะมีเห็ดอย่างนี้เยอะ เราก็เอาเห็ดนี้ใส่ ใส่ลงไปเลยค่ะ แฟนบอกขอน้ำเยอะๆ ก็เลยจัดซะ เต็มหม้อเลยค่ะ น้ำเยอะๆ ให้เดือดแรงๆก่อนเนาะให้ทุกอย่างเริ่มสุกดีแล้วแล้วเราค่อยใส่กุ้งกับ ปลานะคะ เพราะว่ากุ้งกับปลาแป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว วันนี้เราใช้ปลาดอลลี่ค่ะ หม้อแกงของเราก็เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ ก็จะเห็นนะคะ น่ากินมากเลย ในพริกแกง หรือเครื่องต้มยำน่าจะมี เป็นเหมือน อ๋อไม่มี สุกัญญาคิดว่ามี พวก อะไรนะ พริกเผาอะค่ะพวกน้ำมันไม่มีค่ะ ดูสีน่ากินมากเลยค่ะถ้าใส่น้ำน้อยๆคงจะเข้มข้นกว่านี้นะคะ พอดีว่า แฟนสั่งมาว่าอยากได้น้ำ ซุปเยอะๆตัวนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเราก็เริ่มปรุงได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ ยาก็จะใส่น้ำปลา น้ำปลาจะหมดแล้ว น้ำปลานี่ก็ หมดแล้วค่ะ กินดีมากแฟนติดใจมากเลยค่ะยี่ห้อนี้ทิพรส น้ำปลาจากบ้านเราเนาะก็หาซื้อได้ในร้านเอเชียค่ะ เราก็ชิมสักหน่อย อืม อร่อยค่ะ ไข่เข้มข้นสักนิดก็ เติมเกลือ ใส่เกลือนิดนึง นี่ค่ะ อร่อยแล้วค่ะ สีสันน่ากินนะ โอเคค่ะตัวนี้น้ำเดือดมากแล้วเราก็เริ่มใส่ ปลาค่ะ อันนี้ ปลาดอรี่ โอ้ ล้นหม้อแล้วค่ะ วันนี้ จัดเต็มมาก น้ำเกือบ ล้นตลิ่งเลยค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งไปเลยค่ะ อืม สีสัน อืม ก็อร่อยใช้ได้แต่เครื่องเทศเนาะถ้าอันนี้สุกัญญาเพิ่งลองซื้อ เครื่องต้มยำเป็นซองมาเนาะครั้งแรกเพราะที่นี่เราก็ หายากนะคะ มันไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราเดินออกไปหลังบ้านเราก็ได้แล้วไม่ต้องซื้อ ต้มยำน้ำข้นก็สามารถเอา กะทิ หรือ นมอะค่ะ นมนมข้นจืดนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับต้มยำ ด้วย ผง หรือเครื่องต้มยำสำเร็จนะคะ จะให้ดูน้ำ โอเคก็ใช้ได้ค่ะ จัดเต็มค่ะน้ำเต็มหม้อเลยค่ะ โอเคค่ะถ้า ชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สุกัญญาได้นะคะ Subscribe หนักๆค่ะ และขอขอบคุณทุกคนที่ชมวิดีโอของสุกัญญาในวันนี้ และ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ จะให้ดูใกล้ๆนะคะว่าน่ากินแค่ไหน อันนี้สุกัญญาไม่ได้ไปจ่ายตลาดเองนะคะ แฟน ไม่ได้ซื้อต้นหอมผักชีมาให้ แต่ ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ต้มยำปลาดอรี่ ถ้าใคร อยากให้ข้นๆกว่านี้ก็ใส่พริกเผาลงไปเลยค่ะ รับรองว่าน้ำนัวเข้มข้นมากค่ะ ขนาดแค่นี้ยังน่ากินแล้วค่ะ